เลยอย่างว่ามัน
ก็ไปบุกอีกที มันโอ้ นี่ มันปาระเบิดทางไหนวะที่มันมึงเห็นบันไดลงทางลงสามแยกไหม บันไดทาง
เนี่ยนี่โต๊ะนี้ดิไอ้ที่
เห็น ตรงนี้เนี่ยตรง
เออ
โต๊ะนี้
นี้ตรงนี้เออต้นถอยก่อนดิมึงถอยดิ
มึงปาเลย ปา
โต๊ะนี้ตะกอเหล็กกระจก
โดดโดด
อันเหล็กอันเหล็กนี่แล้วก็ฝา
เด้ตึงเด้เขาทำกันอ่ะ เด้เขาทำมึงเด้มาเล็บมา
เออ
ระเบิดชื่น
รีบปาตะอยู่แทน
ยัดเอกเดียวเทนอ่ะ
ระเบิดลงไหม
เกือบตายเกือบตายเลยเกือบตายเลยแทนโดนระเบิดกูไปเลย เฮ้ยมาวิ่งเข้าบีบนเนี่ย
ปั๊มมีมา ไอ้กูโดนเตะนะ
ไม่รู้ดีจัง กูตื้อทางไหนถึงโดนมายิงกูเห็นไหมเดี๋ยวกูตื้อปืนกลยังไม่โดนมายิงกูพี่
อะไรครับคิดคู่ทำอะไรได้ครับ
เฮ้ยอยู่ใน อยู่บีอยู่ในบีตัวนึง
User left your channel.
ปั๊มคือบะชะไหนเลยอ่ะ
User joined your channel.
Bomb has been planted.
วางเอไปกันนางแทนคนนึง
ทางเต้นที่เราเลิศเลย
ปั๊มถือชะไหนเลยอ่ะ โอ้โอ้
User disconnected from your
หลักเพื่อนๆมา
ปืนนี้อะไร
หลักของเขามา
ปืนนี้อะไร
ปืน
หลักของเขา
ลูกซองหัวตัดซองหัวตัด
ปืนนะที่มา
อาทิตย์อาทิตย์ เล่นร้อยอ่ะ
ปืนสีขาว60
ระเบิดประจำเอ็น
หัวหลานแต่งไทยทำได้มั้ย
แต่แบมกาตัวเองบังระเบิดปืน อุ้ยระเบิดอุ้ย
แม่
ระเบิดสุดมาแรงนะ
นั่นแหละ
เฮ้ยพวกมึงข้าวดิ มึงรออะไรกันอยู่วะ
เอาเหี้ยละเอียดไม่เลยกูซ้ำ
Bomb has been planted.
มา
สร้างแยกลงมายิงเลย
กูยิงดีนะ ไม่ตายแล้ว
เอา โล นั่นปืนให้ดีว่านี้ได้มากลางนั้นเลย มึงเข้าแค่มาได้ไง
มาเลยไอตัวนี้เล่นได้ดิ
ไอ้อดีตายพวกนะ ความโค
อุ้ยโอ้ยปุ่ม
ปืนลันปืนลัน ไม่ มึงไม่เปลี่ยนลูกสู้เองงั้นเนี่ย
<laughs>
ไอ้แตงไทยแอนคีบุกมาปาระเบิดเลยกูลังกู
ปืนเกยอ่ะ เออ
มีดกูวิ่งเร็วนี่กูยิงโบงบัตรหมดกูเอง
อันน่ะระเบิดตู้เลยละลากไปก็กูไป
ระเบิดเกยวะ เอาไปข้าไป ไว้ไปแบบ
เฮ้ยยิงดิ บนบีไอ้ปั๊บลัง
กูโดนประมาทยิง
อีบับอีบับ
ปั๊บลัง
Helmet protection.
กูบอกว่าลัง
ไป
กูจัดเองอะ
บนหัว บนหัวระวังโดดไม่นังไป คว้านิดนึง
Bomb has been planted.
จ้าเลยไหนอ่ะ
โอ้ตาย
โอ้เยอะมาก
เยอะมาก เจ็ดไปที่มึงตายตัวเดียวมึงก็แรงตายหมดงูเลย
ไอ้แดงไทยนี่จะยิงวัว
Bomb defused.
มึงอยากหนามาวินนี้
โอ้
มึงปาระเบิด
ไม่เกี่ยว
Mission failed.
นี่มึงปา
ระเบิดสูตร
มึงอ่ะพูดปัญหานี่มึงเล่นตามสัญชาตญาณของมึงอ่ะ
ไม่ เออมึงเชื่อกูมันดักอยู่สามแยกทางขึ้นบีบนทุกคนเลยมันไปออยู่บีบนมึงลองปาระเบิดลงแทนแล้วมึงวิ่งลองบุกเข้าแทนเลย
แป๊บ เดี๋ยวเราจุดไหมยัน
หนาเลย
ไอบีลางไปลางระเบิดนี่
กัดอยู่ใหญ่จากการที่ปั๊บแล้วพอกระเบิดอะ
ไอดีระเบิด ไม่มีพวก
Headshot.
อันน่ะบาโค
ข้างบนข้างบน
อยู่กูตายแล้วบาโคอยู่ บีบนขึ้นไปที่อันขึ้นไปที่
อันขึ้นไปที่
Bomb has been planted.
นี่มายิงกู
โอ้ยเหี้ย
ลงเข้าเอมาแล้วเข้าเอแล้วจน
ต้นไปเร็ว เอาเลยลงไปเลยมันได้แล้ว
ลงไปลงมา
ไปทัน
ยิงทะลุ
ยาวะเรา
Bomb defused.
แม่ไม่ตาย
เดี๋ยวกูยาวเอง
ไม่เลย
ไอ้
เดี๋ยวกูบุกยาวเอง
Mission failed.
ปั๊บเลยดีๆนะเพื่อน
ไอ้ปั๊บเล่นปืนอะไรเอง
มึงเลยมันบอกว่ากูโค้กูโค้กูโค้มัวแต่ห่างปืนระเบิดอยู่อ่ะกูตายก่อนเลยมันรอยิงว่ะ อืม
ติดแม่ระเบิดนั้น
อันลงไปเลยไอ้ที่ โอ้ย ที่หน้ากากไม่
Bomb has been planted.
แทนแทน
ตายเนี่ย ล้าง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 
แล้วมันไม่ใช่เล่
ตายแล้ว
ฮาน่าบนหัวบนหลังนะกูเห็นแล้ว
ผมว่ามันล้าง
ต้องแค่บุกไอ้ที่นี่
กูได้เร่งเงินบนล้าง
มันรับแล้ว
กันข้างหน้าไปกับบนหัว
Bomb defused.
เดี๋ยวแค่มายาวคนดิ
บอกอะไรไว้กูถึงคิดดีว่า
Mission failed.
กูถึงคิดดีว่าไอ้นี่กินบ้า
เป็นแม่
ไอ้เป็นนั่นกากี่แต่โอ้ ยิงมาดีอะ แต่มันถึงยิงมึงได้ขนาดนี้วะ
มันเก่งดีอะมันวิ่งลูน
ตากดีไหม
มันวิ่งลูนเก่ง
อันน่ะวิ่งลูดลูด
ลูนระเบิด
ระเบิดลูด วิ่งลูดแกงอย่างนี้
ไปต้น
ตายตายแล้วตาย
ฮะ
อยู่เนี่ย
แล้วผมโล ผมออกเคน
อันไปเลยแล้ววิ่งลบมา
หรือผมเล่นนะ เออ
ไอ้นั่นต้องนอกนู่นมากเลยนะ ไอ้นั่นแต่งไต เอโยเอโยเอโย ตั้งหน้า
เอาทางนู้น
มึ
ทางไหน
งทำแบบเส้นดี แล้ว
เฮ้ยใจเย็นเอาตายเลย
ใจเย็นใจเย็น ดึง
เออ
อย่ารีบบุกอย่ารีบบุก ดึงดึงดึงอย่ากูดึง
อยู่ในฐานวะ
เข้าบีดีสุด
เจาะบีได้เลย
เจาะได้นี่ถ้าวิ่งเข้ามัดห้าคนน่ะ
ไปขนาดเจาะเลย
ตอบผลแล้วกันนั่นไป
รอรอรอ
ปาละ
เจาะเลยไหม
มา
โอ้อันน่ะไม่ข้าวเลยเหยียดแม่บุบเลย
ไปกัน มีเท่าไหร่ก็เจ้ากันไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปตา
เออ
ล้างโอ้โหเยอะ เยอะ
ไอ้อัดขึ้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งช้าเลยอะไรขึ้นมา
ไปเลยอันไปเลย
บวกไปเลยวัดไปเลยนี่วัดดาวอ่ะเออวัดไปเลย
วัดเลยเหรอ
ยิงให้หน้าบัตรดีแต่แทนก็เลยแทนก็ ลัง ไว้
เออ
ตัวนี้สะอาด
อยู่ในไอ้เหี้ย
เตะเตะตัวนั้นอ่ะ
วางบีไปเลยวางไปเลย
ไปวางบีไปวางบีฮันน่ะ
ตัวไหนเออนี่วาดเขาเรียกว่าวาด
รอย นี่ปักวาดกูบอกวาย
ปอน
มัน
โอ้
ปาด
ว่า
อยู่นี่ไอ้นั่นเล่นเล่าเล่าอย่างนั้น
นี่ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งถือฟักปาดหน้ากากส้มจะออกมายิงตอนบีบัง
เออ
มึง
ไอ้บุญมักอ่ะ
มึงถือปืนออกไปยิงดิ
ตอนซื้อตอนไหนยิงได้ไหม
ไอ้นากาฟักทองมัน
ขาวดิขาวเลย
เราเบิดตายก่อน เราคุมเกมได้อะตอนเล่นดีอะ ไปเลยไปเลยไปเลยส้นพลัง
สามแยกสามแยกโดนลงสามแยกไปเลยปั๊บ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เตะตัวเนี่ย
สวยงาม
ไปงั้นไปโกน
นี่ตัวนั้นกูเจอเลย
เอะเรายิง
เอาไม่ได้
เข้าบีเร็วเลยเข้าทุก
เอามันนี่ วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวเลยวะ
อยากเจ้าอยากกันแต่ว่าตัวโยกมา แป๊บเราเบิดสู้ก่อน บอกรุด
วางบี
ไปเลย ลังเขา เตรียม
Bomb has been planted.
ตัวลูกตายเลย
บนมีบนตัวลูกตาย
ปั๊มเลยรู้นู่นปั๊ม
หลักคิดเลย อุ้ยผมว่า
Red team win.
เยี่ยม
เลยแก
โอ้ยนะเลยมึงอ่ะ
ปาราเยอะกูอย่างนี้
เดี๋ยวเรียกสติลบมาได้แค่เรา